TULIP ASSET ช่วยให้คุณมีบ้านนะครับ ใครที่ทำงานแถวแจ้งวัฒนะนะครับ ผมพามาดูบ้านหลังนี้นะครับ เดินทางประมาณ 20 นาทีถึงนะครับ หมู่บ้านเอเชียโฮมนะครับ อยู่ถนนบางกรวยไทรน้อย ใกล้การไฟฟ้าไทรน้อยนะครับ ราคาเพียงแค่ 1.49 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อน 5,000 บาทต่อเดือนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ หมู่บ้านเอเชียโฮมนะครับ อยู่ใกล้ๆกับการไฟฟ้าไทรน้อยนะครับ ถนนบางกรวยไทรน้อยนะครับ เส้นตรงที่จะวิ่งเข้าแจ้งวัฒนะนะครับ หมู่บ้านนี้นะครับ น่าอยู่ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกันนะครับ เป็นหมู่บ้านอยู่ถนนเมนกลางนะครับ นี่ถนนกว้างมากนะครับ หน้าหมู่บ้านนะครับ สามารถค้าขายได้นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลย ภายในตัวบ้านนะครับจอดรถได้1คันนะครับ รู้สึกว่าน่าจะสูงนะครับเนาะ สูงราคาสูงแล้วก็กว้างขวางมากนะครับ เข้าไปดูข้างในกันนะครับ ด้านในตรงนี้นะครับ โอเค จัดแต่งได้โอเคเลยนะครับ สังเกตฝ้าเพดานนะครับ หลังนี้จะยกสูงมากเลยนะครับ โล่งโปร่งนะครับ จะไม่ร้อนนะครับบ้าน และดูไม่อึดอัดด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องครัวกันนะครับ ห้องครัวนะครับ ถือว่าตกแต่งได้สวยงามมากนะครับ กว้างอยู่นะครับ โอเค ด้านล่างก็จะมีห้องน้ำ1ห้องนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูชั้นบนกันนะครับ พอขึ้นมาชั้นบนนะครับ เราจะมี2ห้องนอนนะครับ เราไปดูห้องนอนหลังบ้านกันนะครับ ห้องนอนนี้เตียง5ฟุตนะครับ ใส่ได้สบายไม่อึดอัดนะครับ หลังบ้านเราก็ทำหน้าต่างนะครับ ยาวเลยนะครับ เพื่อให้แสงเข้านะครับ ห้องไม่มืด เรามาดูห้องน้ำกันดีกว่า ห้องน้ำด้านบนนะครับ จัดสวยไหมเอ่ย โอ้โห ดูสวยครับ สวยครับ ปูกระเบื้องนะครับ ผนังติด ห้องน้ำสูงด้วยนะครับ ทำให้ไม่อึดอัดนะครับ และเรามาดูห้องสุดท้ายนะครับ คือห้องนอนหน้าบ้านนะครับ ห้องนอนหน้าบ้านนี้สามารถใส่เตียง6ฟุตได้นะครับ เตียง6ฟุตใส่ได้สบายไม่อึดอัดนะครับ มาดูหน้าบ้านกันนะครับ นี่หน้าบ้านเราบอกได้เลยว่าเป็นถนนเมนนะครับ หน้าบ้านจะห่างกันนะครับ ไม่อึดอัดนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ผ่อนเพียง 5,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับ หมู่บ้านเอเชียโฮมนะครับ อยู่ถนนบางกรวยไทรน้อยนะครับ ใกล้ๆกับการไฟฟ้าไทรน้อยนะครับ ใครที่ทำงานแถวแจ้งวัฒนะหลักสี่นะครับ เส้นนี้สามารถวิ่งเข้าตรงได้เลยนะก็เป็นเส้นที่สะดวกที่สุดนะครับ วิ่งไม่เกิน 20 กว่านาทีก็ถึงแล้วนะครับ บ้านหลังนี้นะครับสำหรับคนที่ทำงานประจำนะครับรายได้ 15,000 บาทขึ้นไปนะครับ ก็สามารถยื่นซื้อเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้นะครับ เอกสารที่ใช้นะครับ สลิปเงินเดือนย้อนหลัง 6 เดือน statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับ ก็สามารถยื่นพีวงเงินได้นะครับ TULIP ASSET ช่วยให้คุณมีบ้านครับ